โอเคครับผม โอเคครับผม วันนี้เดี๋ยวในการ โอน ไอ ดี เนาะ อ่ากิจกรรมโอน ไอ ดี นะครับผม ก็ ในส่วนของการโอน ไอ ดี อย่างแรกนะผม เราเข้ามาสร้าง ไอ ดี ก่อน สร้าง ไอ ดี หรือว่าสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับผม ขึ้นมาจากอ่าเซิร์ฟเวอร์ จาก PB s p a t o นะครับผม ก็สมัครขึ้นมาก่อน แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผม สมัคร ไอ ดี ก่อน แล้วก็ล็อกอิน พอล็อกอินเสร็จปุ๊บ เราไปที่อ่า Tekken นะครับผม Tekken Tekken มันจะมีอยู่สองสามอย่างเนาะ เช่นเว็บ อ่า หน้าเว็บเราก็จะเห็นอยู่ มันจะอยู่ตรง มีตรงไอ้แจ้งเนี่ย อ่า แจ้งข้อมูลนะครับผมผู้เล่นในการกระทำผิด อ่า เข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีให้เรากด กดเข้ามาปุ๊บ มันจะมีโปรแกรม อ่า โกงใช่ป่ะ อ่า มีโกง มีโปรแกรมโกง แล้วก็เราเข้ามาในการโอน ไอ ดี อ่า หน้านี้นะครับผม เดี๋ยว ในส่วนนี้เงื่อนไขเขาจะมีอยู่นะครับผม ในขั้นตอนที่สาม มาปุ๊บ อ่า เราเลือกเงื่อนไขในไอ้นี่แล้วเนาะ ในการโอน ไอ ดี แล้วโอนบัญชีละ อืม โอนย้ายบัญชี แล้วก็ใส่ใช้คำว่าหัวเรื่องนะครับผม หัวเรื่องใช้ว่าโอนย้ายบัญชี โอนย้าย ไอ ดี อ่า แล้วก็ในส่วนต่อมา ส่วนต่อมาคือ ไอ ดี นะผม ไอ ดี ของ Garena อันเก่า แล้วก็ยุด ยู ไอ ดี ของไอ้ Garena อันเก่าเหมือนกันนะผม ใส่เข้ามาสองอย่างพอ เพราะว่า ตามหลักแล้ว ไอ ดี อ่ะ ไอ ดี ที่เราส่งโทเค็นไปอ่ะ มัน มันเป็นหลักอยู่แล้ว อืม แล้วในส่วนที่สุดท้ายนะผม ส่วนสุดท้ายจะเป็นการที่ เราจะเอารูปมา รูปมาคือเราต้องถ่ายให้เต็มจอหรือว่าแคปหน้าจอให้เต็ม ให้เต็มหน้า อ่า เขาเรียกอะไร เต็มหน้าเบราว์เซอร์เลยนะครับผม อย่างไอ้ตรงเนี้ย อันที่หนึ่งนะครับผม อันนี้คืออันที่สองจากโทรศัพท์นะครับ อ่า เรา เราจะโฟกัสอันที่หนึ่งนะครับผม ที่ทำจากบนคอมพิวเตอร์ บนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ในส่วนนี้เขาก็จะมี ไอ ดี เห็นไหม ชื่อ ไอ ดี ชัดเจน แล้วก็ use ไอ ดี ชัดเจน อ่า ยู ไอ ดี นะครับผม ยู ไอ ดี อ่า แล้วก็พวก ไอ พี เราอย่างเงี้ย อ่ะ มันก็จะเห็นชัด เห็นชัด อ่ะ แล้วก็แคปหน้าจอหน้านี้นะผม ให้เต็มหน้าจอนะผม ห้ามตัดเด็ดขาดเลยนะครับ ห้ามตัดเด็ดขาด แล้วก็ แล้วก็ทำเป็นไฟล์ ไฟล์ อ่า แนบเข้ามาในหน้าที่สาม ในส่วนนี้เนาะ เห็นปะ อ่ะ แนบเข้ามาตรงชีต ชีตไฟล์ แล้วก็เข้ามา อ่า แล้วเราก็ส่งไปเลยครับผม ก็มีประมาณนี้ อ่ะ อย่างผมตัวนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยละ เออ แล้วก็ เราเข้าไปดูโทเค็น อ่า ก็ผ่านละ เรียบร้อย กดคำว่าโปรไฟล์ผ่านตัวละคร เรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นสามเพชรที่ ไม่ได้เล่นนานมากครับผม ก็ประมาณนี้ เราก็โอนมา เรานึกออกเราก็โอนมาแค่นั้นเอง พอตรงกิจกรรมพอดี โอเคนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้